สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะให้น้องมอสกบยางฟิชฟร๊อกเป็นคนตีนะครับ กับหมายคลองแบบนี้นะครับคลองเล็กๆนะครับ มาดูผลงานกันนะครับ มีผลงานหรือเปล่านะครับ ครับ เรียบร้อยครับ
ยางฟิชฟร๊อกนะครับ สีดำ ดำ